เฮ้ยพ่อ ปะเฮาไปเฮ็ดอันคอนเทนต์ใส่เบ็ดได้ปลาทูปลาซ่าแม่บ่อยู่
ยังก็
เฮ็ดคอนเทนต์ใส่เบ็ดได้ปลาทูปลาซ่าแม่บ่อยู่
ป้าป้าที่ลุงโจซ่าไม่ป่วยมาอยู่นี่
เอาสั่นบ่
ปะปะเออเออปลาแม่บ่อยู่
ไปรับผิดชอบนำกันเลย
เออ
เออ
นะครับเฮ็ดคอนเทนต์ไว้ ไป นี่จะไปกินบักกล้วยอยู่บ้านฝาหักเอา ฝาหักเอาหน่อย
บอเอาอันนี้ก่อนเอาเป็ดก่อน
เอาไปเอาจักสองสามหลังที่ละ
ตามหลังนี่ละ
เออไป มันจังอื่นเนี่ย ไปไป ไปปลาทูในตู้เย็น
ไปไป
ถ้าแมงมาอยู่ เร็วคุณปลาทูในตู้เย็นเอามาเลย
มาเลย
โจเห็นปลาทูในตู้เย็นบ่ เดี๋ยวมาตำป่น
โอ้มีเกี่ยวด้วย
ลุงโจนึกว่าเกี่ยวไปก่อนเด้อ ไปแหละทีละ